เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อกันที่ข้อ 18 นะคะทุกคนให้ choice มาเป็น lines เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปดูแล้วก็มาเลือกตอบได้เลยถูกต้องไหมคะ เขาถามว่า Which choice best supports the conclusion that public transportation is compatible with the use of personal electronic devices? ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เขาถามว่า choice ไหนเนี่ยที่มัน support ข้อสรุปที่ว่า ขนส่งสาธารณะเนี่ย compatible with นะคะ is compatible with something เนี่ยคืออะไรคะทุกคน คำนี้นี่ต้องรู้นะคะ ก็คือสอดคล้องกันได้เข้ากันได้อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ compatible with เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาถามว่า choice ไหนเอ่ยที่มันบอกว่าสามารถใช้ personal electronic devices เนี่ยกับ public transportation ได้ถูกไหม เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาพูดไว้เนาะว่ามันทำไมทุกคน เวลาที่เราใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยเราสามารถแบบทำงานได้หรือว่าทำอย่างอื่นไปด้วยได้ถูกต้องไหมคะ ไม่เหมือนกับขับรถนะเพราะเวลาเราขับรถเราก็ต้องแบบตั้งใจขับนะคะ จะมาแบบส่งอีเมลตอบแชทลูกค้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ยากค่ะ เราไปดู choice กันเถอะทุกคน 59ถึง63 นะคะ 63ถึง67 68ถึง70 แล้วก็ 77ถึง81 เนาะ 59ถึง63 ก่อนแล้วกันนะคะ 59ถึง63 ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอลบนิดหนึ่ง ตรงนี้นะคะ 59ถึง63 เนาะ ยาวๆไปนะคะ ชึบ อันนี้ choice A ถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็ตัดนะคะ 63ถึง67 นะ ต่อ B นะคะ แล้วก็ 68 ถึงเท่าไหร่นะ 68ถึง70 77ถึง81 นะคะ 68ถึง70 ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ C cat เนาะ แล้วก็ 77ถึง81 นะคะ D dog โอเค A B C D มีครบแล้วนะ เราแค่เลือก choice ที่มันพูดว่า public transportation มัน compatible with personal devices ถูกต้องไหมคะ choice ไหนที่มันพูดถึงเนี่ยเราก็ชัดเจนเลยนะคะ จัดการเลยเนาะ ทีนี้มาดูกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ D dog เลยตรงนี้เขาบอกว่า Already dwellings in older neighborhoods in Washington, D.C., Atlanta, and Denver, especially those near light rail or subway stations, are commanding enormous price premiums over suburban homes. มีอะไรมีสักตรงไหมคะที่พูดถึง personal devices ไม่มีเลยเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ตัดเลยนะคะ bye bye นะ ไม่เกี่ยวเลยถูกต้องไหมคะ ไม่ได้พูดถึงเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อีก 3 choice ที่เหลือกัน โอ้โห ติดติดกันเลยนะ C cat นะคะ Even though there are more teenagers in the country than ever, only 10 million have a driver's license. อ่ะ เขาพูดถึงว่ามีวัยรุ่นเยอะแต่ว่ามีคนแค่ 10 ล้านคนเท่านั้นใช่ไหมคะ ที่มีใบขับขี่ ก็ไม่ได้พูดถึง personal devices เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็bye bye เหมือนกันถูกต้องไหมคะ ผิดแน่นอนนะคะ มาดู B boy กันทุกคน Part of the reason is their ease with iPads, MP3 players, Kindles, and smartphones. You can get some serious texting done when you're not driving, and earbuds offer effective insulation from all but the most extreme commuting annoyances. ชัดเจนเลยนะคะ เขาพูดมีทั้งหมดเลย สมาร์ทโฟน Kindle นะคะ MP3 iPad ชัดเจน choice B เนี่ย ต้องใช่แน่ ๆ เลยถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปดู choice A อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ไหน ๆ ก็ขนาดนี้แล้ว Choice A บอกว่า If you credit the demographers, this transit trend has legs. The millennials who reach adulthood around the turn of the century and now outnumber baby boomers tend to favor cities over suburbs and are far more willing than their parents to ride buses and subways. จบ ก็ไม่ได้พูดถึง personal devices ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นชัดเจนมากนะคะว่าต้องเป็น choice B ใช่ไหมคะ ว่าต้องเป็น choice B นะคะ ซึ่งก็คือตรงกลางซึ่งก็คือตรงกลางนี้เท่านั้นถูกต้องไหมเอ่ยที่เขาพูดถึง personal device จบเลยนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเนาะทุกคน ข้อ 18 นะคะ ชัดเจนมากนะ ไม่มีchoice ให้แบบงงเลยนะ ตอบ B boy นะคะ ตรงนี้เนี่ย compatible with เนี่ยก็คือเข้ากันได้กับใช้ได้กับอะไรอย่างนี้นะคะ compatible with someone compatible with something นะคะ อ่ะ ชัดเจนเนาะ 18 นะคะ ตอบ B boy ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่